ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Nick Rider นะครับ แล้วก็อยู่กับช่างนุก MT Speed Shop นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะฮะที่บอกผมนะไม่รู้ว่าเขาเอาฮาหรือเปล่านะ แต่น่าจะเอาฮานะ คือเขาบอกว่านะครับ อีก1 ปีเขาจะมาแปลง 650 เป็น R1 นะครับ แล้วผมจะมาพูดถึงรายละเอียดว่า มันทำได้ไหมนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะมาให้ดูจุดแตกต่างแล้วจุดยึดนี่มัน โอกาสที่จะเป็นไปได้นี่โคตรยากเลย ผมจะให้ดูเทียบเลยอะตอนนี้ผมมี 650 นะ แล้วก็จะมี R1 นะครับ มาดูอันดับแรกเลยนะ R1 นะครับ เป็นของ Yamaha แล้วก็ตัวนี้จะ CB เป็นของ Honda นะครับ ถามว่าจะแปลงได้ไหม ให้ดูก่อน R1 เครื่อง 1000 cc เครื่อง cross plane crankshaft นะครับ โน้มไปข้างหน้า แล้วก็มีเฟรมขนาดใหญ่พี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่แล้วมาดู650นะครับ ก็เหมือนกันแต่เป็นเครื่อง4สูบเรียงเครื่องยนต์แบบ inline นะครับ ก็จะมีนี่ครับ นี่คือเครื่องยนต์ของCB R650 นะครับ ถามว่าถ้าแปลงเกี่ยวกับชุดหน้า ผมว่าจะน่าจะทำได้อยู่นะ ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดแปลงแบบว่าจ้างช่างที่เขาทำพวกเกี่ยวกับแผงคอชุดงาน CNC พี่จะสามารถแปลงโช้คหน้า R1 หรือว่าชุดหน้า R1 ใส่นะครับ ก็สามารถแปลงใส่ได้แต่ถามว่าแปลง 650R หรือ CB 650 เป็น R1 นี่ผมค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยนะครับ กับคอมเมนต์นั้นนะครับ ก็ คิดว่ามันน่าจะยากนะครับนะ น่าจะยากมากๆเลยนะครับแต่ค่ายังไงพี่เบียนถ้าเงินถึงช่างไทยทำได้ไหมพี่
ได้ครับ เงินมาของได้หมดครับ
เงินมาของได้นะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ที่เขามาถาม มาคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ว่า อีก1 ปีผมจะเอา 650 มาแปลงเป็น R1 เพราะงั้น
โอ้ซื้อเอาวันง่ายกว่า
โอ้โหเนี่ยผมแนะนำซื้อ R1 ง่ายกว่าใช่ไหมพี่เบียน
ได้ครับ
นี่ไง ดูครับพวกแผงคออะไรมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็คิดว่าอย่าหาทำดีกว่าเนาะพี่เบียนเนาะซื้อ R1 จบกว่านะครับ
ซื้อวันจบกว่า
ก็ผมก็คิดว่า อันนี้ผมไม่ได้เอามาเป็นกระแสหรือมาขยี้นะผมเห็นคอมเมนต์นี้แล้วผมอยากมาตอบคำถามพี่เขามากเลยว่า มันทำได้ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีสำนักไหนทำไปแล้วนะครับ คือ แปลงจาก 650 เนี่ยเป็น R1 ค่า R1 ค่าถามว่าแปลง 100% น่ะเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง subframe นี่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้นะเพื่อนๆจะแปลงยังไงอ่ะแปลงเอา fairing เหรอ ถ้า fairing นี่น่าจะตัดต่อเชื่อมน่าจะได้ใส่แค่ fairing นะพี่เบน
บอก
ไม่ได้เลยใช่ไหม
บอก
fairing แต่ถ้าแปลงพวกชุดโช้คเนี่ยผมว่าไปอย่างนี้ โช้คกันถ้าทำเป็นพวกแผงคอใหม่อะไรใหม่ แต่ก็ บางทีต้องได้เจีย stopper ทิ้งใช่ไหมพี่เบน ถ้าเกิดแปลงโช้คอะเหมือนกับสำนักนั้นที่เขาเอาโช้คตัว ZX มาใส่อะนะครับนี่ ถามว่าแปลงได้ไหมก็ไม่แนะนำครับซื้อ R1 จบกว่านะครับ แต่ว่ามาซื้อรถร้าน BK Superbike เราดีกว่านะครับมีรถใหม่รถสดให้ชมตลอดนะฮะ ก็ไม่แนะนำนะครับอย่าหาทำเด้อนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ผมก็มาตอบคอมเมนต์แห่งเท่านี้ครับสวัสดีครับ